ตอนนี้ถอดแผงคอออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาลูกปืนออก บ่าลูกปืนตัวล่าง บ่าตัวนี้ แล้วก็ตัวใต้นะครับ เอาออกให้หมด เดี๋ยวมาเปลี่ยนถ้วยคอใหม่ครับ อีก เสียงมันดังนะครับ ช่างก็เลยทำคลิปใบ้ซะเลย ตรงนี้เป็นบ่าลูกปืนนะครับ อันนี้เป็นยางกันฝุ่น กันน้ำ ผมคิดว่า มันกันน้ำเข้า แต่มันไป ทำให้น้ำออกไม่ได้เลยเป็นสนิมนะครับ ผมจะไม่ใส่ ตัวนี้ เอาบ่าลูกปืนออกแล้วก็พอกจาระบีไปเลยนะครับ ใส่ไปเยอะ กันสนิมในอนาคตด้วยครับ เดี๋ยวเรามาใส่บ่าลูกปืนกัน ตรงนี้ก็พอกนะครับ ด้านใต้ ด้านบนก็พอก ใส่ไปเยอะครับ ใส่ข้างบนเนี่ย เมื่อกี้ลืมใส่จระบีครับ พอกเข้าไปเยอะๆ เดี๋ยวใส่แหวนตัวนี้กับตัวล็อกแล้วมาดูกันอีกทีครับ ล็อกด้านบนเสร็จเช็ดหน่อยครับ ใส่ยางพอก แล้วก็ เดี๋ยวประกอบล้อก่อนนะครับ ใส่ชุดสีด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบ คอ ส่วน ไล่ลมเบรกเดี๋ยวทำคลิปแยกต่างหากนะครับ จะเป็นพวกคอมไบหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวทำดูอีกทีครับ บีบสายตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็มาย้ำเบรกด้านบน เดี๋ยวสังเกตว่ามีฟองอากาศขึ้นนะครับ นี่มาแล้วเริ่มมาแล้ว พอย้ำแล้วเราก็ปล่อยคีมนะครับ แล้วก็บีบแล้วก็ย้ำไปเรื่อยๆ ปล่อยบีบย้ำ มาแล้วครับฟองมาแล้ว ตอนนี้เบรกแข็งแล้วนะครับ เป็นอันใช้ได้ครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกใหม่นะครับ ใช้น้ำมันเบรกตัวเก่าแค่ไล่ลมเบรกเฉยๆ โอเค เปลี่ยนยางหลัง ถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรอง ยางหน้า ลูกปืนคอ